คือคณิตศาสตร์เนี่ยนะมันเป็นวิชาของความเข้าใจอะนะครับ เอ่อเราต้องเรียนด้วยความเข้าใจ จริงอยู่ว่าความเข้าใจคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือเรื่องของทักษะนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานเนี่ยเราไม่เก็ตเราไม่เข้าใจ การที่เราจะไปทำโจทย์ที่แบบว่ามีการพลิกแพลง มีการถามประยุกต์ซึ่งซึ่งคณิตศาสตร์ชอบทำ คือคุณครูสอนเลขอ่ะ ชอบ เป็นคนเยอะ <laughs> ชอบชอบคิดเยอะชอบให้นักเรียน ใช้สมองเยอะๆนะครับเพราะว่ามันเป็นวิชาเดียวที่ ที่ให้ ผู้เรียนเนี่ย ฝึก ฝึกทักษะ ฝึกการใช้สมองนะครับ เพราะนั้นแรกๆถ้าถ้าน้องไม่อินกับวิชาคณิตศาสตร์หรือว่า เรียนแล้วมันไม่ค่อยสนุกเนี่ยน้องจะรู้สึกแบบเรียนเสร็จเหมือนถูกนวดนวดนวดสมอง <laughs> นวดหัวว่าโอ้เยอะเหลือเกินอะไรอย่างนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ถ้าเราเข้าใจ ถ้าเรา ฟัง คืออันนี้เราแปลงจากภาษาไทยเป็นภาษาคณิตศาสตร์ถูกปะ เออ ถ้าเราสามารถแปลงมันได้เป็นสัญลักษณ์เป็นภาษาคณิตศาสตร์แล้วเราเข้าใจเราพยายามมองมิติให้เจอว่าสิ่งนี้แปลเป็นอย่างนี้นะพอแปลแล้วมันจะไปใช้อย่างนี้นะ วาดออกมาเป็นรูปหรือว่าเขียนเป็นสัญลักษณ์นะครับ มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง ทำโจทย์เกี่ยวกับข้อนั้นไปเรื่อยๆ จนเราเข้าใจทะลุปุโปร่ง นะฮะ นั่นแหละ คือสิ่งที่วิชาคณิตศาสตร์พยายามที่จะสอน นักเรียนทุกๆคน โดยที่เขาไม่ได้บอกตรงๆว่าเขาสอนเราในเรื่องเหล่านี้ นึกออกไหม เออ นะฮะ เพราะนั้นนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องต้องพัฒนานะครับ ยังดีที่เรายังไม่ค่อยเจอวิชาคณิตศาสตร์ที่เป็น mathematics โรงเรียนนี้ไม่ค่อยมีถูกไหมมีนิดหน่อย มีไม่เยอะมีนิดหน่อย คือพี่เคยสอนโรงเรียนที่เป็น bilingual เนี่ย ที่ที่มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ออกข่าวแล้วว่าแบบมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สอนหลายคนสอนน้องหลายคนที่เรียนระบบนั้นนะ เขาจะเรียนคณิตศาสตร์สองรอบ รอบแรกเรียนภาษาไทย รอบสองเรียนภาษาอังกฤษ อันนี้มีปัญหาอีก เพราะว่ากว่ากว่าน้องจะแปลไทยเป็นคณิตศาสตร์เป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นความเข้าใจได้เนี่ยก็ step ที่หนึ่งใช่ไหม เสร็จแล้วก็ไปเจอภาษาอังกฤษที่ต้องแปลในลักษณะอย่างนี้อีกเป็น step ที่สอง ก็จะปวดหัวตึบเลยก็จะงง นะฮะ ยิ่งเราไม่ไม่ได้คุ้นชินกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ นะจริงๆแล้วอย่างนี้นะความลับนะ คือภาษาใดๆในโลกก็แล้วแต่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ถือว่าเป็นลักษณะภาษาหนึ่งนะ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนหรือเกาหลีหรือญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรา ฟังบ่อยๆฟังฟังก่อนนะมันต้องเริ่มเริ่มจากการฟัง แป๊บหนึ่งเราจะฟังรู้เรื่อง พอเราฟังรู้เรื่องปุ๊บเราจะอยากพูดครับอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์เราจะอยากพูดนะ พอเราพูดปุ๊บ เราจะอยากสื่อสาร คำว่าสื่อสารคือเราต้องฟังแล้วก็พูดให้ ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้าใจ ถูกปะ พอเราสื่อสารได้ปุ๊บเราก็อยากจะคุยให้มัน สละสลวยหรือว่าใช้คำศัพท์ที่ที่เหมาะสมกับสถานการณ์อันนั้นเราถึงค่อยไปเรียนแกรมมา หรือว่าไปเรียนคำศัพท์ ชั้นกลางชั้นสูงชั้นอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งภาษาไทยเองก็เป็นอย่างนั้นนะถูกปะ จำได้ไหมตอนเด็กๆที่เราพูดไม่ได้ เออ บางคนจำได้บางคนจำไม่ได้อันนี้เล่าให้ฟังก็แล้วกัน นะฮะแต่ว่าเราเห็นใช่ไหมตาเราเห็นหูเราได้ยิน คนเขาพูดภาษา เราก็พยายามออกเสียงใช่ไหมอ้ออ้อเอ๊ะเอ๊ะอะไรไปอย่างนี้ และคำแรกที่เรามักจะพูดได้คือคำที่เราได้ยินบ่อยๆใช่ไหม ถ้าอยู่กับพ่อแม่พ่อก็บอกโอ้เรียกพ่อสิเรียกแม่สิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอืม พอเราได้ยินเราก็จะเริ่มเลียนแบบเริ่มการพูดนะ พอเราพูดได้ก็จะเข้าสเต็ปอย่างที่พี่เล่าเมื่อกี้ ภาษาอื่นก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะครับเป็นอย่างนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าระบบการเรียนของ ของประเทศเราอ่ะ พี่ไม่รู้ว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้หรือว่าเขาข้ามเรื่องนี้เพราะว่าเขาคิดว่านักเรียนเก่งทุกคนนะ อย่างภาษาอังกฤษมาถึงก็ให้เรียนแกรมมา มาถึงก็ให้ท่องศัพท์ใช่ป่ะเออ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต้องให้เริ่มจากการฟังเยอะๆนะครับ ถ้าน้องไปสังเกตนะเด็กตัวเล็กๆเนี่ยถ้าเรา เลี้ยงเองเราเป็นคนไทยแล้วก็พูดภาษาไทยใส่เขา เด็กจะพูดภาษาไทยได้ ถ้าพ่อแม่เป็นพูดภาษาอังกฤษใส่ เด็กจะพูดภาษาอังกฤษได้ บางคนไม่มีเวลาใช่ไหมจ้างคนต่างชาติมาเลี้ยงอาจจะเป็นพี่เลี้ยงพม่าลาวหรืออะไรอย่างนี้ เด็กจะพูดภาษาพม่าหรือภาษาลาวได้ จริงๆเพราะว่านี่คือการเรียนรู้มนุษย์เป็นอย่างนี้ นะครับ โอเคปะ ย้อนกลับมาในวิชาคณิตศาสตร์ก็เหมือนกันคณิตศาสตร์เหมือนเป็นภาษาภาษาหนึ่งเพียงแต่ว่ามันเป็นภาษาที่ ต้องต้องเยอะนิดนึงนะเพราะว่าคนคนใช้คนคิดเนี่ย เป็นคนที่แบบ อยากจะให้เราเป็นคนรอบคอบ อยากจะพูดแล้วไม่ผิด อยากจะให้มันเป็นสื่อกลางของคนทั้งโลกนะฮะ โลกนี้ทุกคนเรียนคณิตศาสตร์ตัวเดียวกันหมดนะรู้ป่ะ ไม่ว่าน้องจะเป็นคนไทยคนจีนคนฝรั่ง นะฮะหรือคนแขกหรืออะไรเงี้ย ทุกคนเรียนคณิตศาสตร์ตัวเดียวกันหมด ดังนั้นถ้าเกิดน้องบอกว่าเฮ้ย x bar ค่าเฉลี่ยเลขคณิตสัญลักษณ์เนี่ยไอสัญลักษณ์ x bar เนี่ย นะฮะ เอาไปพูดที่ไหนอ่ะ ใครๆก็ต้องเข้าใจ เห็นไหม สัญลักษณ์เนี่ย sigma x เนี่ย ใครๆก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าทุกคน เรียนคณิตศาสตร์ตัวเดียวกัน นะ ดังนั้นฝากไว้เนาะ ต่อไปนี้เนี่ย อันไหนที่อ่านแล้วไม่เข้าใจแม้แต่นิดเดียวแม้แต่นิดเดียว คือต้องเข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม นับตั้งแต่วันนี้ นะคณิตศาสตร์ โจทย์เนี่ย ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ครบร้อยเนี่ยถามทันที นะครับ หรือหรือถ้าเกิดอยู่ที่โรงเรียนมันถามไม่สะดวกใช่ป่ะเดี๋ยวนี้เรียนออนไลน์หรือออฟไลน์ หรือคนเยอะหรืออย่างเงี้ย จดไว้จดไว้ แล้วมาถามพี่เนี่ยเราเจอกันสัปดาห์ละสองครั้งอยู่แล้ว นะ ถามเลย เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้น้องเข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามีวิธีอธิบายเรื่องเดียวน่ะ หลายวิธี เดี๋ยวอธิบายไปเรื่อย เอาข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างข้างหน้าข้างหลังตรงกลางจากในไปนอกจากนอกไปใน นะฮะเปรียบเทียบเนี่ย จนกว่าจะเข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอันนี้มันเหมือนเป็นภาษาภาษาหนึ่ง โอเคนะ โอเคนะ ต่อไปนี้ ต้องไม่ปล่อยผ่านนะต้องไม่ปล่อยผ่าน เพราะว่าคณิตศาสตร์ม.ต้นมันคือพื้นฐาน ของคณิตศาสตร์ม.ปลาย ซึ่งถ้าเราตั้งใจว่าเราจะ เรียนพวกวิศวะหรืออะไรอย่างเงี้ยนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ ที่ต้องรู้นะ เรื่องความเข้าใจพวกนี้ต้องรู้ เพราะพอเรียนสูงขึ้นไปมันจะมาใช้ ทั้งหมดเลยนะมันจะมาใช้โอเค